ก่อนออกจากเซิร์ฟก่อนแล้วค่อยเข้าใหม่
เดี๋ยวแป๊บนึง นี่บีมอยู่ไหนเนี่ย
ต้องออกจากเซิร์ฟก่อนแล้วค่อยเข้าใหม่
อ๋อโอเคแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอออกจากเซิร์ฟกันแล้วกันนะ <laughs> ต่อจากเมื่อกี้แต่เมื่อกี้ออกไม่ได้ดัน
อันนี้ถ่ายนานเลยใช่ไหมเนี่ย
เออ นี่ไงแป๊บนึง เข้าไหนนะอ๋อ Apple Car นะโอเค Apple Pay
เห็น pineapple
Apple Pay นะฮะ
ปิ๊บปิ๊บแอปปี้ ลิขสิทธิ์จะแดกเขา
โยโย
Yeah.
เกี่ยวไหมวะเนี่ย <laughs> นี่เรามาเล่น Minecraft ไม่ได้ฟังเพลงนะพี่ แต่ช่างเถอะก็มันดีนะ เฮ้ยหน้าใครเนี่ย เราไม่ต้อง login นี่โอเคฮะต่อไปเบสว่าเอ้ยเดี๋ยวอนาคตมี
ได้ก็ login แล้วเดี๋ยวรอก่อน
TNT Run ด้วย
ไหน
อนาคตอะ
รู้ได้ไง
ก็นี่ไงมาดูดิ
ไหน
เนี่ยอนาคตมี TNT Run ปะล่ะ
เล่นได้แล้วกดไปดิ เฮ้ย
ยังไม่เปิดมันบอก
เอ้ยมินิ UHC เดี๋ยวต่อไปก็จะมีสกายบอลสปีด
ใช่ใช่
PVP อีก
ใช่กูรู้แล้วโบปีบอะไรกูอ่านหมดละ
กดเบสบอล
ฮะปะ
Sing tonight can you sing Wish we could turn back time
โอ้
to the good day
ปะฮะท่านผู้ชมผมกลับบ้านแล้วขอสวัสดีครับแค่นี้เลยฮะกูล้อเล่น <laughs> จัดไปฮะ
เอาให้ลำโพงมันเข้า
เบสบาร์นะฮะปะ
เอามาใกล้ๆหน่อยนะ
เอา BW เท่าไหร่เชื่อเลยครับท่าน งั้นเดี๋ยวตอนนี้ผมจัดไปนะฮะ BW
หนึ่งไหมหนึ่งดีกว่า
5แล้วกัน BW 5
หนึ่งดีกว่าอยากเล่นสกายคาสเซิลอ่ะ
มันแค่2คนเองนะ มันเอาไข่เต็มแหละไม่เป็นไรหรอกแป๊บเดียวเอง
เอาห้าก็ได้
เล่นสกายแคตโต้ก็
เออสกายคาสเซิลเหมือนกัน
เรางงเลย โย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  โอเคฮะต่อกัน พบกับ part 5นะฮะ เอาเว้ย เอาทีมเขียวชาเขียวชอบชาเขียว
สีอะไร ยังไม่ได้เข้าเลย
เขียวเขียวเขียว
My
7 คน
name is sing tonight
ไม่หรอกพอดีว่าคนน่าจะเลือกเขียวน้อยด้วยเห็นถือแดงถือน้ำเงินถือเหลืองกัน
My name is sing tonight
เขียวน่าจะน้อย เฮ้ยไอ้นี่มันทะลุกระจกได้ด้วยเหรอเฮ้ย
ก็ขุดลงไป
เฮ้ยเจ๋งว่ะเพื่อนไอ้เขียวเหมือนกันเขียวเหมือนกัน
What we could turn back time
เขียวเหมือนกันเขียวเหมือนกัน
to the good old days
เฮ้ยทำไมมัน
with the mama say not to sleep then I wash it down
107 คนนะฮะแป๊บนึง ตอนนี้เราไอ้เขียวนี่ไงนี่ไงอยู่หน้าเนี่ยจ้องเนี่ยจ้องตาใครเก่งกว่าใครจะหลับตาก่อน
อยู่ไหนเนี่ย ไม่คะมันไม่มีหลบตายมั้ง
กูหลับตาตืดหลับตาชีวิตจริง
อยู่ไหนอ่ะถือด้วยกันถือด้วยกัน
เขียวเขียวเขียว งั้นก็รอไปฮะ
ขุดดำดินเหรอ
เติม
Far far away. Do the dog make money. ทำไมต้องดูโลโก้มันด้วยอ่ะ ชอบใช่ไหมบุ๋มบุ๋มดี
ไม่ผมหรอก แป๊บนึงฮะแป๊บนึง
เฮ้ยช่วยกันต่อบล็อกแล้วขึ้นไปบนเรือเถอะ
มาละ โอ้โห
Make money
เราจอยเขียว
Turn back down.
เฮ้ยหล่นเลย
ดูดู
อันนึงอันนึง หล่นเลยเว้ย
Now what's that sound? โอ้ยร้อน
หล่นใช่ไหม นี่ฮะผมขึ้นไปบนเรือได้แล้วฮะขอสุดยอดฮะ
The with the money
ผมรู้วิธีและขึ้นเรือขึ้นไง
now what's that sound?
นี่ฮะเมมาเมมามาเดี๋ยวใครขึ้นได้กูให้ล้านหนึ่งกูล้อเล่น
กูเนี่ยแหละ ขึ้นยังไงแล้วนะ
มันบอกอะไรนะ bedwars fuck you gay join <laughs> เกี่ยวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยขึ้นยังไงอะ
BMC อะ
ขึ้นยังไงวะ
ก็ต่อบอกขึ้นไง เหลือหนึ่งคนฮะแล้วเดี๋ยวเกมก็จะเริ่มอ่ะ10
Make money
วิฮะปา จัดปาฮะ
ลงมายืนด้วยกันก่อน
ไหนดีแป๊บนึงฮะแป๊บนึง
เริ่มแล้ว
แป๊บนึงฮะอ่ะเกมเริ่มนะ
เย้ดัน อันนึง เดี๋ยวกินซีอีกที
เฮ้ยแม่งแย่งอิดหมดเลยเฮ้ยใจเย็นนี่ฮะสูตรตามเดิมฮะกระโดดไปฮะกระโดดย่อย่อย่อ ใจเย็นนึงฮะอย่าเพิ่งกระโดดกัน
ต้องทำสุดแล้วอุ้ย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 โอ้ได้ด้วย
ตามสูตรตามสูตรตามสูตร ได้จริงว่ะโดแม่ง
ได้หนึ่งอัน
ย่อย่อโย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 เอาได้สัก16 อันผมพอใจแล้วฮะแป๊บนึง16 16 16 12ละ14 3 14 15 16โอเคฮะ17 อันก็พอ ต่อไป ต้น โอ้โหนี่เป็นเหมือนเป็นเรือโจรสลัดเลย
ก็สกายแคสเซิล
อ๋อรู้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหน
เพลงอยู่บนเรือ
ใช่กูรู้ละ
เอาเพลงนี้ดีกว่ามันกว่าเยอะ
เฮ้ยมีดูดิมีคนใช้ skin cactus ด้วย
เฮ้ยไอ้ยะ
<laughs> โคตรเนียนอะ
เฮ้ยไอ้นี่มัน เฮ้ยพี่เนี่ยมันดูไอ้นี่ดิ นี่ไม่เกรียน ดูดิแม่งเดินแบบไม่แบ่งใครเลยอะ
เฮ้ย เนี่ย
ไอ้หมันไส้ของแม่ง
เดี๋ยวผมไปขุดเตียงคนอื่นนะ
แค่นั้นอะ
bedwars เหมือนเดิมฮะทำลายเตียงทำอื่นซึ่งมีคนต่อให้แล้วเพราะฉะนั้นเราก็แค่ทำหน้าที่ขุดหรือไม่ก็แย่งแค่นั้นแหละฮะ
ซาลีซาลี เออ
โอ้ยเกือบหล่น
ไอเขียวมึง
เฮ้ยผัดกันเลยสามัคคี
ไอเขียวมันทีมเราเหรอ
ใช่
งงทีมตัวเอง
เราทีมสีเขียวไง
ไอ้เหี้ย
กูลืมบอกไปว่าหลุมมัน
โอ้ไม่เตือนกันเลยเดิน ตกโชว์ควายอีกแล้ว pickaxe นี่ใช้กี่อัน
เรียบร้อยฮะตาย
pickaxe นี่ใช้แลกกี่อัน
รู้สึกจะ8 อันมั้ง เธอรู้สึกว่ามันเล่นบนปราสาทกันเนี่ย เดี๋ยวผมขอ
เดินขึ้นรั้วไปเลยก็ได้รั้วที่มันเป็นรั้วเหล็ก
ใช่ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรู้ละ มีวิธีครับแป๊บนึง
เฮ้ยน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน น้ำเงินมาฐานแล้วพัง
ทีมเรานะ
เออ
เขียว
ไอ้เขียวเคลียร์
จริงดิพังจริงดิ
ไอ้เหี้ยเหลือง
เฮ้ยเจ๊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 ใจเย็นเจ๊เจ๊เดี๋ยวก่อนเจ๊เอาตายเลย
โอไฟโอไฟใจ
สรุปคือ
ยังไม่พัง
เอ้าพูดตกกระจาย
เอ้า
อะไรวะแหลกเหรอ
ยังไม่พังเนี่ย
แหลกปะ
แหลกสิ
แป๊บนึงอะ
เน็ตบ้านแหลกอ่ะ
บ้านแหลกออกก่อนฮะแป๊บนึง เดี๋ยวปัญหา
กดออกไม่ได้ด้วย
พังพังพัง
อ๋อหลุด จริงๆมันหลุดเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเข้า
แอปเปิลฮะ มินิเพกนี่ขออนุญาตนะก็คือจะจอยคุณคุมไม่ค่อยได้นะเนื่องจากว่าเซิร์ฟหลายเซิร์ฟโคตรเลยนะ
ก็มันมีหลายล็อบบี้อ่ะมีล็อบบี้1ล็อบบี้2ล็อบบี้3 ล็อบบี้ 4
แต่เราเคยเจอนะน่าจะใช่นะ
เคยหลายรอบอยู่เลย
ใช่ <laughs> อะไรเงี้ยอุ้ยเจอไอ้ดำ
อุ้ยไอ้โป๊ะ
ใช่โป
<laughs> ตะเกีย
เปล่า เอ้ยเขาไปกินไหนวะไอ้โปไม่เห็นวะเอ้ยนี่เรามาหาหื่นใช่ไหมเนี่ย
รอก่อน รอก่อน
นั่นจะเป็นว่ามันค่อยหลุดนะในกระตุกนิดนึง
เข้าไปว่า
อันนี้ผมก็มาลุ้นกันเองนะว่ามันจะเล่นได้หรือไม่จนจบเกมไหมแต่บางทีก็จบฮะ ก็เบื่อเบื่อก็ถ่าย บางทีเบื่อเบื่อก็เล่นนะฮะเล่น เบื่อเบื่อก็นั่นแหละนั่นนู่นนั่นนี่นั่นแหละฮะได้หมดฮะ
โอมาเกเก
ถ้าคุณสดชื่น
โอมาเข้าเวทวอลเข้าแล้วแป๊บนึง
ข่าวตั้งนานละเป็นชา เซิร์ฟหนึ่งเลยครับท่านสกายแคตโต
ไหน
เข้าเลย
ยังมันเอ้า
เซิร์ฟหนึ่ง
คน23คนมันจะบังหาป้ามเหรอไอ้สัตว์ตบให้เลย
<laughs> เอาบังอ้าวหลุดอีก เกแมว เข้าหลุดไหม เฮ้ยไม่หลุดเว้ย ผมออกเลย แอปเปิลคามนะ โย โย
โอเค
สิ่งที่เรียกว่าแหลกนะฮะ
รออีกหนึ่งคน
หนึ่งคนเร็วเร็วกระตุ้นสมองอะเริ่มยัง
ใกล้แล้ว
10ยัง10 บีแล้วเหรอเฮ้ยยัง
ยัง มันจะเดินผิดทาง
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เรามาลุ้นกันนะฮะว่าจะทันไหมเบสว่าเบสว่าเบสว่า
เล ย
อย่าพึ่งไงอย่าพึ่งเอ้ย
เอาแล้วเริ่มแล้ว
อ้าว
ล็อบบี้ด่วนเลย
ไอ้ชั่ว
ล็อบบี้หนีเลย สุดนะ
โอ้ไม่ทันนะ
ตอนแรกเดินผิดทาง
เออเมากาวอะไรก็ไม่รู้
รอก่อนนิดนึงปลากลัวรอเฮ้ยตะกี้เจอ skin ในโป๊ด้วย
จริงๆเปื่อยนะ
รอแป๊บนึง อย่าเพิ่งเข้า
เอาอันไหนดีฮะ คุณเอาอันไหนดี
ตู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  น่าพี่บังใจ ได้ ได้ อยู่ไหนน่ะ
เอาอันที่ นี่อยู่
อันนี้ดีกว่า
เอา BW เท่าไหร่
BW นั่น B Sky Castle อ่ะ BW 8เฮ้ยเดี๋ยวมีอีก
13ดีกว่า 13
เอา เฮ้ย13ไหน
มัวมุงกันอยู่นะ คนยังไม่เต็มเว้ย
อย่าเข้าเลย
เอาเลย
เอา
มัน20อยู่นะเดิน ต่อให้ได้ต่อให้ได้เออได้แล้วนี่ได้แล้ว
ฉลาด
เฮฮะ โอ้โห โอ้โหสุดยอดฮะดอนฮะ มาแล้วฮะเอาทีมเขียวแล้วกัน เต็มไหม อัดไม่เต็มฮะบีมสีเขียวใครยังเขียวเขียว
อยู่ไหน
นี่ได้ปะ
ได้
โอเคเขียว แต่ที่เหลือเราก็รอฮะแป๊บนึงฮะเดี๋ยวผมมานะ
เหลือหนึ่งเหลือสองคน
เออ เริ่มแล้วบอก
เริ่มแล้ว
โอ้ นี่นะ
กูหลอกเล่นเอาเริ่มจริง5แล้ว3
เอา แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้
2
ขออนุญาตนะฮะ พอดีบ้านเป็นบ้านไม้ <laughs> มาฮะอู้ได้เหล็กประเดิมฮะ มาสูตรเดิมฮะปะ ไม่ได้อะไรเลย ได้ไหม
ไม่ได้ ได้หนึ่งก่อน
ได้หนึ่ง ได้กี่ก้อนละ เฮ้ย โอ้โหเนี่ยแป๊บนึงฮะ
ผ่อนคลายบ้างอันนั้นมันล็อกเกินไป
ผ่อนคลายผ่อนคลาย อ่ะผมเอาแค่นี้นะฮะเพราะว่ามีคนต่อบล็อกให้แล้วโอเคฮะ ที่เหลือแล้วก็งั้นเลยฮะ
วิ่งลุยเตียงเลยไหม
ใช่ลุยดะเอาเตียงเลยหมันไส้ ต่อไปเฮ้ย ใจเย็นพี่ใจเย็น ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพี่ไปเรื่อยๆไหวไหม ให้ผมตอบไหมอ่ะให้ผมตอบเอ้ย
ขุด
ลน เรียบร้อยฮะ
อย่าให้เจอไอ้เจ๊บ้านั่นอีกเลยด้วยเถอะ
ฮะ
ถ้าเจอนะ
ต้องมาติดอุปสรรคแย่งบล็อกต่อฮะ โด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 
เฮ้ยครับบอกมาอีกดีกว่า คุ้มกันฐานเหมือนเดิมไหม
อืม
คุ้มกันฐานเหมือนเดิมไหม
อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น
เอ้าไอ้เหี้ยนี่เอ้าจะต่อบล็อกวนหาป้ามึงเหรอ
อืม
ที่นั่งต่อวน มาต่อให้ด้วย
ลำสองอัน ดีนะฮะในเวอร์ชันจากว่าโคตรแหลกเลยฮะถ้าชนเสาที่มันเป็นรั้วฮะนั่นแหละฮะเรียบร้อย
เร็วเดี๋ยวจะไปบุกแล้วน่ะ
มาแล้วมาแล้ว มาขุดอยู่หลบนะ
เออ เดี๋ยวขุดมึงให้ตกเหมือนไอ้เจ๊เลย
ได้
อะไรไอ้เจ๊แม่งเหี้ยวอะนะ
อ้าวไอ้บ้านนี่แม่งถกลงไปทำไมวะ นึงครับแป๊บนึง ขึ้นตรงต้นไม้แล้วกันเนาะ อันนี้ครับแป๊บนึงหลบก่อนหลบก่อน
ไม่ต่อวะ
นึงครับนึงครับแป๊บนึง
ไอ้เกนั่นใครวะน่ะ ที่มันยืนซ้อนที่ไอ้เก
เออนั่นดิเฮ้ยมีเกมมารับชม <laughs> นึงฮะแป๊บนึงโอเคฮะ นี่เลยฮะอยู่บน
เฮ้ยน้ำเงินต่อน้ำเงินต่อไปได้น้ำเงินก็ได้เฮ้ยกูไปเล่นอีกทีมนึง มีทีมน่าเล่นละ
ผมขอขุดเลยนะแล้วตอนนี้ ที่สำคัญคือเราต้องยึดกลางให้ได้ฮะ เฮ้ยป่วนเมืองตรงนั้นเราป่วนด้วยสิอ้าวเฮ้ยหล่น
ย่อก่อนย่อก่อน
หล่นว่ะ เราอยู่ทีมชาเขียวใช่ไหม
กูต้องย่อก่อน
ไบโอกัญชา
เฮ้ยต้องย่อไม่มีใครเห็นชื่อกูเพื่อเป็นการเนียน เฮ้ยดูดูดูนี่รอดด้วยเดินรอดในสังคมคน
เฮ้ยแม่งไม่ค่อยเห็นไอสัตว์มึงกระโดดดิ
อุ้ยเฮียมันรู้ได้ไงไอ้สัสรู้ได้ไงเนี่ยเฮ้ย
เมฟเมฟมันบอกกูเมฟ ตายไหม
พี่เน็ตเอาเลยสีแดงสีแดงลุยสีแดงลุกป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 ุกสีแดงปุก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  เอาเลยเอาเลยสีเลยสีเลยสี
ทีมเขียวฮะปะ
ไอ้เหี้ยหน้าหีเน็ตไอ้สัส
เอ้าว่ากูอีก
พี่เน็ตต้องเป็นตัวล่อ
แป๊บนึง เวลาหน่อยเวลาที่เดิน พูดทำไมวะไม่รู้นอนนอนนอนไม่ชมนะ ไปแล้วผมไปต่อเออใจเย็นใจเย็น ไปแล้วเขาเรียกว่าวิธีฟินนะ
จะมีใครเป็นตัวล่อพี่เน็ต
ฮะ
พี่เน็ตเป็นตัวล่อ
กูตัวรอดแล้วกูก็ตกแล้วก็ตายฮะ
อุ้ยได้ดาบฟรีด้วยโอ้โหดีใจจัง ใครเนี่ยใจดีทำกับเราอย่างนี้
แฮดเดท
มาถึก เราต้องเนียนไป
เอ้ย อันนี้คือเหมือนแบบเรากำลังเหมือนแบบเขา ในแบบนี้ฮะเหมือนแบบกำลังซุกแบบอยู่ชั้น ใต้ฮะแบบแย่งทองกันอะไรเงี้ยแล้วก็ลงไปฆ่ากันอะไรเงี้ยฮะ
เร็ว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  อยู่ไหนนะ
โยโยโยไฟย่อไฟย่อ หล่นเลย เดี๋ยวผมต้องเตรียมบล็อกแล้วมาวิธี
อุ้ยไอ
เดี๋ยวผมต้องเตรียมให้พร้อมอะ
โอ้ จะตีทำไมอะไรเนี่ยไอสีเหลือง เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวดูต้องพักเตียงจะแตกเดี๋ยวดู เดี๋ยวดู
รอนะตอนนี้ผมขอเตรียมบล็อกก่อนบล็อกให้ได้มากสุดนะ และประเด็นคืออย่าสะเพร่าเดินตกฮะอันนี้คือประเด็นที่เฮี้ยมาก โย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  โยโยเฮ้ยแย่งกันเยอะแล้วเดี๋ยว ตอนแรกผมคนเดียวแล้วเป็นฝูงอะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมีเชดด้วยเหรอ
ใครให้อ่ะ
ไม่รู้ดิเมื่อกี้มันวางเชดกันอะ ผมก็งงอะไรก็ไม่รู้
ต้องไปลุยแล้วเนี่ย มันชักคึก หรือจะอยู่กันฐานที่บ้าน
ไม่กัน
ถ้ากันทีนี่แน่นหนาเลยนะ
เดี๋ยวค่อยกันเดี๋ยวค่อยกัน
หรือจะต่อรัด
แต่
<laughs>
เฮ้ยใจเย็นอันนั้นยาวไปแล้วถ้าสมมุติว่าผมตายครั้งนี้โอเคฮะผมยอมรับความคิดเห็นของซูเปอร์บีมคุงฮะเราจะต่อรัดกัน
อันนี้เถื่อนจริง
แต่ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวผมขอไปก่อนคือผมไม่รู้ว่าผู้สร้างเนี่ยมันต้อง เป็นแมวอะไรก็ไม่รู้ฮะต้องแบบนี่เลยฮะนอตอะ ผมไม่เข้าใจฮะว่าทำไมต้องสร้างปุ่มแบบเฉียงขวาเออเอาเฮ้ยมันต่อกูก็ลงตรงนี้สิครับโง่ทำไมล่ะ
มันมีปุ่มเฉียงซ้ายขวา
วายวาย นะต่อไม่โดนนะ ทีมน้ำเงินอยู่ตรงไหนฮะ ไอ้เนี่ยน้ำเงินนะฮะโอเคนะฮะเดี๋ยวก่อนนะน้ำเงินน้ำเงินใช่ไหม
เราเล่นแบบตามกฎไหมล่ะเราจะได้ไม่ต้องต่อรัดขี้เกียจ
ได้ฮะแป๊บหนึ่ง ผมหมั่นไส้ไอ้บ้านี่แหละ เนื่องจากว่ามันเล่นเยอะเกินไปฮะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะมาต่อสีน้ำเงินกันนะฮะ ผมก็จะขุดตรงนี้นะฮะทิ้งแม่งเลย
กูจะตกเอา ต่อไปเพลงแดนไหม
จัดไปฮะเดี๋ยวก่อนฮะแป๊บนึง
โจ
ตกไป นะฮะผมไม่ให้ใครขึ้นนะนอกจากทีมตัวเราเองนะฮะ มาดิขึ้นมาดิ เฮ้ยมันโง่เอ้ยมันรู้ด้วยเว้ยว่า
เอาไว้เว้ย
อ้าวตายเลย เดี๋ยวฟ้ามึงเล่นมานะเดี๋ยวมึงโดนตายมึงเดี๋ยวมึงโดนถีบลงแน่มึง
เอาบล็อกมาด้วยทางไม่พร้อม
นึงฮะเดี๋ยวก่อน คือประเด็นคือผมมันไส้นี่